สวัสดีค่ะ เกี่ยวข้าวนาปรังค่ะ ข้าวนาปรังนะคะมข 60-1อะนะคะ เป็นข้าวเหนียวค่ะ
ให้เดียวได้ ให้นี่ว่าหาไร่น่ะแม่เลย
อ๋อ
อ่านหาอุ้มปลาเขาที่แตก
สองรอบเต็มอุ้ม
รอบสองหอดว่าจอดเนี่ยสองข้องหนึ่ง
อ๋อ
บ่นี่มันได้เก็บตันกว่าแล้วเอาไปเลย มันย่านพัง คันพังดีมันบ่มีปัญหาแล้วเนาะป้า
อืม
คัน
ก็เอาไปขายคันหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ7ตัน ต้องรีบเอาไปขายเพราะว่าถนนไม่ดีค่ะ รถใหญ่ถ้าบรรทุกหนักก็ลำบากนิดนึงก็เลยต้องเอาไปก่อน ค่ะ ก็จะเหลือรถคันนี้นะคะ ว่าการทำนาปรังปีนี้ก็โอเค ถือว่า ได้ผลนะคะ ถ้าความชื้นไม่เกิน 25 เขาก็จะไม่หัก ก็ได้กิโลละ 10 บาทค่ะ ข้าวมข 60-1 นะคะ เป็นข้าวนาปรังค่ะ วันนี้อัดฟางนะคะ พอเกี่ยวแล้วฝนตกอะนะคะ ฟาง เปียกอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็จะเอาไปให้ควายกิน ในช่วงเดือน2เดือนนี้ค่ะ เพราะว่าไม่ให้ฟางเก่าหมดนะคะ ข้าวงามมากแปลงนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถอัดฟางได้ เพราะว่าน้ำเต็ม แปลงโน้นก็น่าจะอัดไม่ได้ แปลงโน้นก็มีน้ำค่ะ อัดได้แปลงนี้นะคะ หลายคนนะคะก็อยากได้ฟางด้วย เขามาขอฟางกับเรานะคะ แล้วก็ให้กลับไป แบ่งๆกัน สรุปนะคะ เราได้ข้าวทั้งหมดจาก 15 ไร่อะนะคะ เอาไปขายโรงสีเลย 10 ตัน เหลือไว้ 3 ตันนะคะ มีประกันราคาข้าวกิโลละ 10 บาทค่ะ ก็ได้ของรัฐบาลอีกไร่ละ 1,000 บาท ข้าวของเรานี่ก็เป็นงานวิจัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำข้าวนาปีให้ลองดู1แปลงนะคะ